เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและการปราบปรามการฟอกเงิน ลงพื้นที่อายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกงของอดีตผู้บริหารธนาคารกรุงเทพพาณิชยการในกรุงเทพมหานครสองแห่งและที่ชลบุรีหนึ่งแห่งรวมมูลค่าสองร้อยเจ็ดล้านบาท พันตำรวจเอกศรีหนาถประยูรรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.ตรวจค้นบ้านเลขที่ ห้าสิบเก้าทับสองแปดหก หมู่บ้านวิสุทธาวิวซอยรามอินทรา หนึ่งร้อยสามทับหนึ่ง เจ้าของบ้านคือนางแสนเดือนบุญมาทองภรรยาของนายวูเชี่ยวหูคณะกรรมการของบริษัทสตาร์ลักฟุตแวร์ บี วี ไอ จำกัดถูกดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงที่ประเทศจีนหลังได้รับการปล่อยสินเชื่อโดยผิดกฎหมายจากนายเกิกเกียรติชาลีจันทร์อดีตผู้บริหารธนาคารกรุงเทพพาณิชยการจำกัดกับพวกและตรวจสอบคอนโดรีเจนต์ซอยอินทามระสุทธิสารซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัทพิมานพล นอกจากนี้ปปง.ลงพื้นที่ตรวจสอบที่ชมวนารีสอร์ทแอนด์ฮอลล์คลับจังหวัดชลบุรีตามหลักฐานที่ได้รับมวลรวมมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมด สองร้อยเจ็ด ล้านบาททรัพย์สินทั้งหมดจะนำไปไว้ที่สำนักงานปปง.เพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมส่วนการอายัดบ้านเจ้าของบ้านยังสามารถพักอาศัยได้แต่ไม่สามารถทำธุรกรรมอื่นๆได้และเจ้าของบ้านสามารถหาหลักฐานยืนยันมาชี้แจงที่มาของทรัพย์สินเพื่อถอนอายัดได้ภายใน สามสิบ วัน